สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะครับ มาพบพ้อกับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับมื้อนี้พ่อใหญ่นุมาปรับที่นาครับพี่น้อง ให้รถแมคโครนะครับ มาปรับที่นาครับ มาปรับที่นานะครับมัน ตอนนี้กำลังแต่ง หลังเหมียง หลังคลองน้ำครับ เขาสิได้ปลูกอย่างอื่นได้นะครับเนาะแต่มันเป็นคู่ หลังคู่อันมันปลูกหยังบ่ได้เพราะว่ามันหกแล้วก็ก็เลยสิมาปรับให้มันเป็นแบนนะครับ มีกกบักพร้าว เอาไว้นะครับกกบักพร้าวเอาไว้ แต่ว่า อันที่บ่จำเป็นเท่ากับสิตัดออกนะครับพี่น้อง รู้ไหมพี่น้อง อันนี้อยู่เถียงนานะครับนี่เนาะอยู่เถียงนา ต้นไม้หลายครับมาสิตัดออก เฮ็ดปรับให้มันเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับ นี่ก็ต้นบักตองใหญ่ครับ เสียดายอยู่พี่น้องแต่ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ อันนี้ก็เป็นกกบักกอกพี่น้อง ดอกกากสากอยู่บักกอกกกนี่แซ่บพร้อมนะครับแต่ใส่ตำบักหุ่งนี่แซ่บ แต่ก็สิต้องตัดลงเพราะว่าสิปรับให้มันเป็นพื้นที่เดียวกันนะพี่น้องเนาะ ที่เป็นคู่นะครับ ครับสิเฮ็ดเป็นคู่แบบนั้นนะครับเนาะ กกบักม่วง ก็สิเอาลงนะครับกกบักม่วงก็สิตัดถิ่มเพราะว่า มันนั่น อยู่ทางคันแท่หน้านะครับ ก็สิปรับให้มันเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็สิเฮ็ดนาน้ำแน่ปลูกสิ่งปลูกของน้ำนะครับปากปลูกกกไม้ บักม่วงบักต้องหมู่นั่นแหละนะครับ แล้วก็สิมาปลูก บักทั่วปลูกบักเขือมันนั่นแหละครับเนาะพี่น้องเนาะปลูกกล้วยนะครับ นี่ครับ ก็แดนพี่แดนกับ หน้าติดกันนะครับเพิ่นแบ่งให้นะครับ ก็เลยเฮ็ดเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ยกยกคู่ครับพี่น้องเห็นบ่ยกคู่ จ้างรถเพิ่นมา เฮ็ดเป็นติดกันนะครับเจ็ดแปลงครับเจ็ดแปลง หน้าไก่หวยอีหลีครับเดี๋ยวมื้อหน้าพ่อใหญ่หนูสิพาไปเบิ่งนะครับ ว่าพ่อใหญ่หนู หน้าไก่ห้วยอีหลีบ่หน้าไก่ห้วยครับพี่น้องหน้าติดห้วยนะครับเนาะ นี่ก็เป็นต้นบักม่วงครับเพิ่นปลูกไว้ ก็สิได้เอาลงแล้วครับพี่น้องเฮ็ดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ พุ่นครับรถ รถเกียรเอ้ยรถไถนะครับ มายกคู่ยกล่องนะครับ มื้อนี้ รถสิบล้อครับ แต่ว่าพ่นนี่สิบ่ออกครับพี่น้อง พ่นนี่สิบ่ออกนะครับเนาะพ่น พ่นกกพ่นเก่าเข่านะครับมีกกบักขามกกบักสะเดานะครับ สิเอาไว้นะครับ ทั้งพุ่นพญานุก็สิเฮ็ดนานะครับพุ่นนะเฮ็ดนาไปนะครับเฮ็ดนา ทำนานะครับก็สิเฮ็ดแบบไร่นาสวนผสมนะครับ โพนนี่ก็สิสะคือกันพี่น้อง โพนนี่ก็ว่าสิสะลงนะครับเพราะว่ามีมีต้นบักหยังก็สมโมงบ่ สมโมงสมหงหยังนั่นนะครับเนาะ ก็สิตัดต้นไม้ลงแน่นะครับตัดต้นไม้ลงก็สิสะโพนนะครับ นี่บนเถียงนาครับบนปลูกเถียงนา มีกกบักมีกกบักม่วงครับกกบักต้องนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็คิดว่าคงจะต้องเอาลงแล้วครับพี่น้อง เมืองในบักม่วงนี่ก็ อย่างย้ำยางอยู่พี่น้องพุ่นนะบักม่วง มันเป็นชีทีในเขตของพ่อใหญ่หนุนะครับ เพียครับนับจากต้นนี้มาครับหนึ่งสอง สามบักม่วงนะครับ บักสีดา สี่บัก บักม่วงหน่อยนะครับ แล้วก็บักกอกพี่น้อง บักกอกกำลังเป็นดอกนะครับบักกอก มันก็เป็นต้นบักมี่ครับเป็นดอกเป็นหมากเป็นผลหมดแล้วพี่น้อง แต่ก็เสียเอาออกแล้วครับ เพื่อปรับปรุงให้มันเป็นที่เดียวกันนะครับเนาะ นี่ครับเป็นคู่เหมืองครับ อันนั้นก็เป็นต้นบักมะยงชิดพี่น้องต้นมะยงชิดนะครับ พุ่นก็เป็นต้นย่างนะครับ ต้นย่าง บักพร้าวครับบักพร้าวนั่น บักพร้าวนะครับ คุณนะครับห้วยนะครับ ห้วยที่อยู่ทางพุ่นครับต้นย่างอยู่ฝั่งห้วยครับ ฝั่งห้วยครับ วันนี้ภาพพี่น้องนะครับมาลงธงนะครับ มาลงธงพญานุมาปรับทีหน้าครับพี่น้อง มันกำลังตัดต้นไม้ออกนะครับคนเอา ตัดต้นไม้ออกนะครับ รถมามา มาปรับนะครับจะจะลงนะครับ วันนี้มาทักทายเยี่ยมยามพี่น้องนะครับมาปรับหน้านะครับปรับทีหน้าครับ โอ้เสียดายนะครับบักม่วง ไปจังที่ปลูกไม้กับพี่น้องนะครับจังที่ปลูกไม้นะครับ สามสี่ปีก็ได้กินแล้วบักม่วงนะครับ มาเที่ยวทงไฮทงหน้านะครับพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่หนูด้วยครับเด้อมาเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่หนูก็สิกลับไปเยี่ยมไปยามนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้นะครับเนาะคอยพ้อกันคลิปหน้าขอขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อใหญ่หนูนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะขอให้สุขสุขคนอยู่ดีมีแห้ง สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะครับพี่น้องเนาะลำลำรวยๆครับสวัสดีครับ